สวัสดีตอนเย็นนะครับ เพื่อนๆวันนี้ผมจะพาทุกคนมาให้อาหารปลาดุกนะครับ นี่ครับ ผมจะให้สำหรับอาหารวันนี้จะเป็นไส้ไก่นะครับนี่ประมาณ สามกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ ผมจะตีน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูปลาดุกครับ เห็นไหมยังไม่ยังไม่ตีปลามาเลยครับโอเคเดี๋ยวมาดูพร้อมพร้อมกันนะครับ อาหารนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ มันจะแย่ง นี่โอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้ไม่ทันไม่ทันอือหือกระน้ำกระเด็น นี่ครับเป็นไงผมชอบนี่ครับหมดแล้วครับไหนไม่มีไส้ไก่ไม่มีแล้วไส้ไก่หมดแล้วครับไส้ไก่เห็นไหมครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที หมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือปลาดุกนะครับ